ข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับเฟส 2 เรามาเปิดเผยสาเหตุที่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คือ 27 มกราคม 2568 จะโอนเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ไม่สำเร็จนะครับมีอะไรบ้างมีแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างที่เกริ่นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเงินนะครับ 10,000 บาทเฟส 1 รอบที่ผ่านมา ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีผู้ที่ไม่ได้รับเงินหรือตกหล่นถึง 33,767 รายคำว่าตกหล่นไม่ได้หมายถึงว่า เขาไม่มีสิทธิ์นะหรือเขาทำสิทธิ์ตกหล่นแต่หมายความว่าเขานะครับไม่สามารถโอนเงินสำเร็จได้นะ 30,000 เลยนะ 33,767 รายนะครับซึ่งมาจาก 5 สาเหตุหลักดังต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกันกับ เฟส 2 ที่จะโอนในวันพรุ่งนี้แล้วจะไม่สำเร็จถ้าคุณมีสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. ผู้มีสิทธิ์ยังไม่ได้ผูกบัตร ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัว 13 หลัก อย่างที่เราทราบกันดีเฟส 1 เฟส 2 นะครับใช้การโอนเงินสดผ่านพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเน้นพร้อมเพย์นะครับไม่ใช่เน้นธนาคารธนาคารไหนก็ได้นะใช้ผูกพร้อมเพย์ได้เหมือนกันทุกธนาคารได้หมดเลยนะครับ 2. บัญชีธนาคารของผู้มีสิทธิ์ไม่มีการเคลื่อนไหวทำให้มีเหตุให้ถูกระงับนะครับหรือถูกปิดไปต้องระมัดระวัง 3. คือบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดอันเนื่องจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถูกอายัดหรือบัญชีไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังก็จะไม่ได้รับด้วยเช่นเดียวกัน 4. นะครับไม่มีบัญชีเงินฝากนะครับธนาคารก็คือไม่ได้ผูกเอาไว้เลยแล้วก็ไม่มีบัญชีเงินฝากนะครับทำให้โอนไม่ได้นะเขาเวลาเขาโอนเนี่ยเขา ไม่รู้หรอกว่าใครโอนได้ไม่ได้จนกว่าจะโอนแล้วเพราะนั้นเขาจะทำการ โอนนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามสิทธิ์ที่เขา list มา list ข้อมูลมาแล้วว่า ใครได้บ้างนะครับเขาก็จะโอนไปไล่โอนเรื่อยๆตึ๊ดๆๆๆๆสรุปสุดท้ายมันก็จะ ข้อมูลมันจะออกมาว่ามี ที่โอนไม่ได้ไม่สำเร็จกี่ราย นะครับกี่ราย นะต่อมานะครับเลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องนะครับเลขไม่ถูกต้อง นะครับอาจจะ บัญชีเงินฝากมีการผูกผิดพลาดนะครับหรือผูกไม่ถูกต้องจริงๆผมว่าข้อนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเราผูกผ่านแอปหรือผูก อย่างตรงไปตรงมาผ่านธนาคารนะครับผูกแล้วก็เช็ค เพราะนั้นถามว่า แล้วรู้ได้ไงว่าเรา นะครับจะโอนผ่านไม่ผ่าน ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับให้บุตรหลานของท่านนะครับลองโอนเงินสัก1 บาทก็ได้นะครับโอน ผ่านพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้รับสิทธิ์ลองโอนดู ถ้าโอน1 บาทแล้วผ่าน ทาง ทางกระทรวงการคลังนะครับก็โอนผ่านเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโอนผ่านเหมือนกัน แต่สำหรับใครที่โอนไม่ผ่านนะครับ ในครั้งแรกนะครับโอนไม่ผ่านในวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับก็ยังมีโอนซ้ำ อีก 3 รอบนะครับโอนซ้ำอีก 3 รอบ เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆไม่อยากให้ไปถึงเฟสของการโอนซ้ำนะมันอาจจะต้องเสียเวลาเป็นเดือนนะมันต้องไปโอนอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งคือ เดือนหน้านะครับเดือน กุมภาพันธ์ประมาณ25 กุมภาแล้วก็โอนซ้ำครั้งที่2นะครับอีก25 กุมภา25 มีนา25 เมษาอย่างเงี้ยนะครับมัน จะเสียเวลานะครับมันจะเสียเวลาทุกท่านเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยนะครับอย่าพลาดเลยไปลองนะครับเช็คกันดูนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ